อ่ะตอนนี้นะ ครูปันปันนะคะมาอยู่ที่ Bonchon นะคะ วันนี้เราก็สั่งเมนูโปรดค่ะ
ค่ะ
นะเป็น
Bibimbap แฮมค่ะ
เป็นรามยอนนะคะ รามยอน
อันนี้ลูกค้าหยิบยำได้เลยนะคะเพื่อความอร่อยนะคะ
จ้ะ ได้เลยค่ะ ก็มีเอ่อรามยอน แฮม นะคะชีสไข่ลาวาน่าทานมากน่าทาน
นี่น่า
นี่น่าทานมาก แล้วก็อีกอันนะก็คือเป็น Bibimbap แฮมนะคะ Bibimbap แฮมอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบว่าชอบมากเดี๋ยวจะให้ดูเป็นไง เป็นไง อันนี้เป็น Bibimbap นะคะแล้วก็อันนี้เป็นรามยอน นะแฮมชีส มันเลิศมากจะบอกว่ามันเป็นเมนูสุดโปรดของครูปันปันเลยนะเวลาที่มาที่ Bonchon นะจะต้องแบบว่านอกจากการสั่งไก่แล้วเนี่ยการสั่งกินสองเมนูนี้ถือเป็นสุดโปรดมากๆเลย นะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเวลาแบบก็คือมันคือจริงๆก็คือ อ่ามาม่าเกาหลีแหละเฮ้ยมันเป็นรสชาติแบบเกาหลีสุดๆสุดยอด รสชาติแบบเวอร์อร่อยเวอร์มาก แล้วก็มันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับซุปกิมจิอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย เดี๋ยวชิมให้ดู เดี๋ยวชิมให้ดูนะ ส่วน Bibimbap ก็คือข้าวยำนั่นแหละข้าวยำเกาหลีนะคะ เนี่ย ชิมให้ดูเลยว่ามันอร่อยโคตรโคตร อื้อหือ สุดยอดอ่ะ อือหือ นี่ นี่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา Bibimbap ออกก่อนนะ เนี่ย นี่นะรามยอนรามยอนนะ มี แฮมนี่มีแฮม นะแล้วก็จะมีแบบเหมือนเป็นแบบซุปกิมจิในนี้แล้วก็ไข่นะคะ แต่ดีก็ปนไปแล้วนะซุปมันก็จะเป็นซุปแบบ เหมือนซุปแบบ มาม่าอร่อยอ่ะ ซุปกิมจิอ่ะโอ้ยตอนนี้ผมผมเผ้า อยากจะลงไปกินด้วย นี่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตการทานแบบ Bibimbap นะซึ่งก็คือเป็นข้าวยำนะเราก็ต้องทำการแบบเหมือนกับ อ่า คลุกคลุกเคล้าทุกอย่างก่อนนะมันก็จะมีอะไรบ้างอ่ะให้ดู ให้ดูนะจะมีแฮมนะ มีถั่วลันเตาญี่ปุ่น นะแล้วก็จะมีเห็ด มีผักเครื่องเคียงต่างๆมีกิมจินะแล้วก็มีไข่นะ อ่ะทีนี้เราก็จะทำการแบบเหมือนกับ ยำซะนะ เนี่ยคลุกเคล้านะเพราะด้านล่างจะเป็นข้าวนะคะ ก็ทำการคลุกคลุกให้ทั่ว อร่อยอ่ะสองเมนูนี้หอมมาหอมกลิ่นแบบ อาหารเกาหลี แท้ๆนะคะ ใครที่แบบว่า คิดถึงเกาหลีแล้วคิดนะก็หรือว่าคิดถึงอาหารเกาหลีเนี่ยแท้ๆนะต้องมาที่นี่นะคะบอนชอนนะก็มีหลายสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ เรายังตอนนี้ด้วยความที่เป็นโควิดเนาะยังแบบช่วงโควิด ระบาดนี่ก็ยังไม่สามารถที่จะแบบเปิดประเทศหรือว่าไปที่ประเทศอื่นๆได้นะคะไปประเทศเกาหลีก็ยังไม่ได้เขายังไม่เปิดประเทศให้เพราะฉะนั้นก็คือใครคิดถึง กลิ่นอายของเกาหลีนะคะอาหารเกาหลีก็ต้อง มาลองที่นี่กันก่อนเลยนะคะ นี่แล้วถ้าเกิดว่าใครดูซีรีส์ไปด้วย <laughs> ดูซีรีส์ ดู หนังเกาหลีไปด้วยนะแล้วทานอาหารเกาหลีไปด้วยนี่มันฟินนะจะบอกให้มันฟินมากๆนี่ สุดยอดแล้วว่า นะแล้วเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่บอกว่าประเทศเปิดเนาะโควิดไปแล้วนะคะเราก็จะทำการแบบไปทานกันที่ประเทศเกาหลีกันจริงๆเลยให้ดูกันจริงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวครูรีวิวครูจะพาไปรีวิวกันที่ต่างประเทศด้วยนะคะแต่ว่ามันตอนนี้ก็แบบ อยู่กันที่ประเทศไทยกันไปก่อนนะ นี่ลองชิมให้ดูนะก่อนจะหมดคลิปก่อนจะหมดคลิปค่ะ อือหือสุดยอด อืมใคร ใครคิดถึงอาหารเกาหลีลองไปหามาทานกันดูนะคะก็เป็นบิบิมบับนะแล้วก็รามยอนนะคะแล้วก็มีเมนูอื่นที่แบบน่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยก็ลองไปหามา ทานกันดูนะคะตอนนี้ค่ะ ครูปันปัน เกรซี่คาเฟ่นะคะก็ต้องลากันไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าว่าครูปันปันจะพาไปที่ไหนนะคะแล้วเจอกันค่ะ